อันนี้แม่นบ่กูหยิบอันดีทันเลอร์แล้วมึงบอกว่า
เออ
กูจะต้มน้ำร้อนก่อนกูก็เลยบอกว่ามึงสิต้มเฮ็ดหยังมึงคือบ่ต้มไว้ร้อนๆน่ะมันหายร้อนอันนี้กูก็ย่างมา
เออ
กูก็หันไปจังซี่
มันเป็นเสียงมันเป็นเสียงคนหัวหล่อจริง
เอ้าก็อีหลีแล้วกูก็ว่าเอ้าอีนี่กูแค่บอกว่ามึงคือบ่ต้มน้ำไว้แต่ร้อนๆมันจังบ่ร้อนแฮง
ๆเออ
มันนี่ มึงถามว่ากินบ่ กูก็บ่ได้ฟังกูได้ยินอยู่ว่ากินบ่แต่กูย่างมานี่แล้วย่างมา
เออ เออ
อีหยัง กูก็เลยงงอีหยังของมันวะ
มึงกันมึงกูกันเนี่ยหนามึง
กูก็เลยกูก็เลยหันไปมึงหัวเราะเฮ็ดหยัง
บ่แม่น
มันก็ว่ามึงก็แหละหัวเราะกูกูสิหัวเราะเฮ็ดหยัง
กูก็ว่ามึงหัวหล่อเฮ็ดหยังมึงก็ว่าบ่แม่นกูบ่ได้หัวหล่อ
เออกูก็กูบ่ได้หัวเราะเดะล่ะ
กูก็เลยว่าผีผีมันหัวหล่อ
มึงก็ว่าผีหัวเราะอยู่ป่าว่างั้น
เอาไปอีนี่อยู่สิกันขึ้นมากูก็งงแป๊บ
กูก็แนมเอ้าอีนี่กูแค่บอกว่ามึงคือบ่ต้มไว้ ก่อนหน้านั้นมันจั่งบ่ร้อนแรงแล้วมึงก็ว่ามึงกินบ่
เออกับมึงบอกว่า เออ เออกูก็ถามว่ามึงมึงกินน้ำกูบ่
กูก็ย่างมาฮอดนี่มึงกินบ่นี่มึงกินบ่เนี่ยกูได้ยินอยู่นี่มึงกินบ่
เออ
แล้วมึงก็หันไปโคเล่อันถุงเงินกูก็ย่างมาฮอดนี่
ไม่ใช่มันหัวเราะ <laughs> แบบนี้สองครั้ง
เออ แบบนี้กูก็เอ้าอีหยังวะอีนี่มันหัวเราะกูเฮ็ดหยังกู
เออ
แล้วกูก็บ่ทันได้ตอบว่ากูสิกินบ่หรือบ่กิน
เออก็จะกูบอกกูบอกว่ากูบอกว่าฝนมันตก
แล้วอยู่ดีๆมันก็หัวเราะ อืม
แล้วมึงว่าเออมึงไม่อาบน้ำหรอกฝนมันตกแล้วมึงจะไปถอดคอนแทค แล้วกูว่าเออกูจะต้มน้ำร้อนก่อนกูจะกินชา
อืม อืม
เออแล้วกูก็เลยเอาเอากำลังเอาซองชาน่ะออกออก
ไม่แต่ว่าอีกอีก
แล้วมึงก็เดินมาแล้วกูก็มองหน้ากับมึงว่าเสียงหัวเราะมันดัง
ไม่แต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงที่มึงบอกว่ากินไหม
เออ
แค่นั้นแหละกินไหม
กูถามว่ามึงกินกับกูไหม
แล้วแล้วกูก็เดินมาถึงนี่
เออมึงก็หัวเราะ
มึงกูเดินมาถึงนี่กูถืออยู่อย่างซี่แหละนี่แบบนี้เลย
เออ เออ
สักพักนึง กูก็เลยหันขวบไป เอ้าอีนี่มึงหัวเราะกูเห็นหยัง
เอากูเลยกูสรุปก็เอิญผู้ใดกิน
มึงหัวเราะกูเห็นหยังกูก็งง
ไม่ แล้วสรุปใครจะมากินกับกู กูถามว่ามึงจะกินกับกูไหม
มึงไปเอาน้ำแดงก่อนมันไปเทมันเลย
กูขนลุก กูถามว่าจะกินกับกูไหมแล้วมันก็มีเสียงหัวเราะอย่างงี้กูก็งงแป๊บ กูก็เลยพูดกันว่า
กู กูว่าแมน
เสียงผีก็เลยว่าจังสิ
กูว่าแมนบักไข่มันหัวเราะอยู่เทิงหลังคา
ไม่กูก็ยังติดตลกอยู่นะว่าเสียงผี
แต่ว่าเสียงมันหัวเราะมันหัวเราะอยู่หม้องนี้
เออก็มันหัวเราะอยู่ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆกูเนี่ยแหละ
อืมนี่มันอยู่หม้องนี้แหละนี่หม้องกระเป๋ามึงนี่
เอามึงมาอีหยังเอาวิดสี่ทุ่มมั้ง แล้วบรรยากาศฝนตกมึงอย่าต้องปิดประตูนะมึง
เออกูบ่นอนประตู
กูจะเปิดไฟ
มึงสิเปิดไฟเฮ็ดหยังกูก็นอนบ่หลับตัวเนาะ
เออกูกลัว
มึงก็เคาะประตูตั่ว
กูกลัวมึงให้กูเข้าไปนอนด้วยได้ไหมล่ะ มึงเขาจะมากินชากับกูหรือเปล่า
ก็มึงคุยกูไปเอากูเอาน้ำแดงไปให้มึงกิน
มึงอย่ามาบอกกูขนหัวลง
แต่ปกติมันก็บ่เคยเฮ็ดผู้ใดเด้อล่ะ
บ่ฮู้แหละกู
ปกติมันบ่เคย ตั้งแต่กูเอามามันก็บ่เคยอิหยังเด้อล่ะ
บ่ต้องมากินดอกชาตัวนี้มันเอาไว้กินกับผู้หญิง ผู้ชายกินบ่ได้ ไว้ให้ถูกหวยได้จักหมื่นสองหมื่นก่อน เดี๋ยวจะให้สามัน หาน้ำมาให้กินดอกสงสัยเขาหิวน้ำบ่ซ้ำ